Shop Recommend.
พี่โน้ต พี่โน้ตค่ะ จะยืนอีกนานไหมเข้ารายการแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วง
สวัสดีค่ะ
Shop Recommend ฮะวันนี้ น้องโบอ่ะตื้อผมมาจนได้เขาอยากมาดูไอ้เรื่องไอ้เกาะแข็งครั้งที่แล้วที่พี่ชิทิ้งท้ายเอาไว้อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
เราไปดูกันเลย
โบ ทางนี้
ทางนี้ค่ะทางนี้เดี๋ยวไปทางนู้นนะ พี่โน้ตพี่โน้ตพี่โน้ตมาเร็วมาเร็ว
ใจเย็นใจเย็น
หนูอยากรู้หนูอยากรู้
<laughs> สวัสดีครับพี่ชิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างกลับ
สุดๆเลยครับ
หนูอยากรู้กลับมาอีกแล้วค่ะพี่
มาอีกแล้วเนอะ ใช่ใช่
พอดีหนูอยากจะทราบเกี่ยวกับเกราะแข็งของพี่ใช่ค่ะ
ครับ ที่คราวที่แล้วพูดไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ครับ ก็ไอตัวเคลือบสีคริสตัลเนี่ยมันเป็นเกราะอ่อน แต่เกราะแข็งเนี่ยก็คือว่าเพิ่ม
ค่ะ
การปกป้องมากขึ้น อย่างเช่นพวกรอยขูดขีดหรือพวกสะเก็ดหิน เราจะใช้นวัตกรรมใหม่เหมือนกันที่เรียกว่าฟิล์มใสนิรภัยปกป้องสีรถและกระจก
อืม ไม่เข้าพี่ นี่มันแตกต่างจากฟิล์มทั่วๆไปยังไงคะเพราะหนูคิดว่าฟิล์ม
คืออย่างนี้ฟิล์มที่เราใช้ปกป้องเนี่ยคือเป็นฟิล์มติดภายนอก
ค่ะ
แต่ว่าที่อย่างเข้าใจเนี่ยคือฟิล์มกรองแสงติดภายในรถ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันคนละส่วนกัน
อ๋อไม่เหมือนกัน
อันนี้ติดด้านนอกรถ
ค่ะ
นะครับ
อืมก็จะเป็นเกราะป้องกันอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ใช่อยู่ด้านนอกฮะ
นี่คือเราปิดทั้งรถจนถึงกระจกเลยครับ
ใช่ครับ ก็สามารถติดได้ทั้งคันนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการ แต่ว่าทีนี้เราจะแนะนำว่าติดในส่วนที่เป็นแนวปะทะของหินด้านหน้า ก็คือมันจะมีชุดคีตติด เป็นหน้ากากด้านหน้าหรือชุดเต็มหัว แล้วก็ติดกระจกหน้าด้วย นะครับ แล้วก็พวกไฟหน้าด้วยที่มีโอกาสเสี่ยงกับการโดนสะเก็ดหิน หรือบางทีเราติดไปเนี่ยโดนขูดขีดจากกิ่งไม้ หรือเป็นพวกรถตรวจการหรือรถพวก SUV เวลาเราเข้าไปเดินป่า หรือว่าพวกกิ่งไม้ข่วนเนี่ยสีมันจะไม่เป็นรอย
ค่ะพี่ชี ผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็คงจะสงสัยเหมือนโบใช่ไหมคะว่าประสิทธิภาพในการที่จะป้องกันสะเก็ดอะไรต่างๆเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน ลองเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
พี่โน้ตลองเลยได้ไหมคันนี้ได้ปะ
เฮ้ย
คันนี้ก็ได้นะ
ใจเย็น
อยากลองอ่ะ
พี่เขามีให้ลองที่อื่น
เดี๋ยวเรามีตัวอย่างของกระจกหน้าที่เรามาลองตัวเป็น test ตัวการกด นะครับของกระจกจะได้ดูว่า
อ๋อค่ะ
ฝั่งที่มีฟิล์มกับไม่มีฟิล์มเนี่ยพอเราโดนแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราให้พี่ชินำไปเลยดีกว่าครับ
อืม
ได้ครับเชิญครับ
ครับผม
ค่ะ
เชิญเลยครับ อันนี้เป็นกระจกตัวอย่างที่จะให้ลองนะครับฝั่งนี้คือฝั่งที่เราติดฟิล์ม
ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
นิรภัยเอาไว้ใช่แต่ฝั่งนี้คือกระจกที่ไม่ติดฟิล์มแล้วมีตัว test กระจกเดี๋ยวลอง test ดูได้ฮะ
ได้ครับ ลองลุย
นี่นะคะอันนี้คือที่ติดฟิล์มนะคะ กดแน่นๆนี่
สุดยอดอะกันดีมาก
สุดยอดเลยอ่ะพี่
อ่ะลองฝั่งที่ไม่มีฟิล์ม
อันนี้คือฝั่งที่ไม่มีฟิล์มนะคะ โห
โอ้ย แล้วเห็นพี่ชี้บอกมีอีกตัวหนึ่งนี่คือตัวไหนครับ
ใช่อันนี้คือส่วนที่เป็นกระจกเป็น windshield อีกตัวหนึ่งเป็น
กระจก
body shield นะครับก็ลองมาดูที่ตรงนี้น้องโบลองดูใช่อันนี้เป็นตัวอย่างฟิล์ม
ค่ะ
นี่ครับลองเอากุญแจกดลงไปเหนียวมากนะครับน้องโบลองกดดู
โห
ฮะ
นี่แทงไม่ทะลุเลยนะคะ
ใช่ลองขูดดูที่เนื้อที่เราติดฟิล์มเนี่ยนะฮะ เนี่ย
อันนี้คือมีฟิล์มใช่ไหม
ใช่มีฟิล์มเนี่ย ขูดเดี๋ยวมันจะไม่เข้าเนื้อสีนะครับมันจะเป็นก็เป็นรอยอยู่บนเนื้อฟิล์ม
อืม ค่ะ
นะครับตัวนี้ฟิล์มตัวนี้จะมีความหนาประมาณ200 ไมครอนแต่ตัวนี้เห็นไหมมันจะมีความยืดหยุ่นและความเหนียวได้และอายุการใช้งาน 3-5 ปีเหมือนกันนะครับแล้วตัวพิเศษของ Space Guard ที่เราทำเนี่ยมันจะมีผิวเคลือบคริสตัลอยู่บนนี้ละ
คือมันไม่ลดความเงาของรถ
ไม่ลดความเงาของรถด้วยนะครับแทบจะไม่มีทำให้สีเนี่ยบิดเบือนเลยเป็นฟิล์มที่ช่วยชะลอเรื่องของการเหลืองด้วย
อืม
นะครับแล้วปกป้องสูงส่วนไหลเราติดไว้ ด้านหน้าของสีรถนะครับ
เป็นไงครับน้องโบสำหรับเกราะแข็งที่พี่พามาดูที่ CTS ในวันนี้
สุดยอดเลยค่ะพี่โน้ตก็ต้องขอบคุณพี่โน้ตมากๆค่ะที่วันนี้พาโบและท่านผู้ชมเนี่ยกลับมาที่ CTS ได้มารู้จักกับเกราะแข็งและเกราะอ่อนอีกทีหนึ่ง
ที่สำคัญต้องขอบคุณพี่ชิด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่ชิ
ขอบคุณครับได้ครับก็เดี๋ยวพี่ฝากไอ้นี่ไว้ลองเล่นดูแล้วกัน
ได้ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่ขอตัว
เดี๋ยวหนูจะ
ครับผม
แล้วกันเดี๋ยวลองเล่นดูครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า
มีนิดเดียวเองอ่ะ
Space Guard ตัวนี้ทาง GT Mania ต้องขอ recommend เลยครับผม พอได้แล้ว
นี่เป็นรอยอีกแล้วพี่โน้ตดูดิ
<laughs> พอมาลาคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าครับผมสำหรับวันนี้ Shop Recommend by Note
และ Shop Recommend by Bo ค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเลิกเล่น
ไปกลับไปก่อนพี่โน้ตเดี๋ยวหนูขอเล่นแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เลิกเล่นได้แล้ว
และสำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนคงเต็มอิ่มกับรายการ GT Mania ของเรานะครับ กลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์หลังเที่ยงคืนกับ GT Mania สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ